ยกที่3แล้วนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุฝ่ายน้ำเงิน สามารถตีเข่าขวาลำตัว นำพลแย่งศอกได้แล้ว นำพลกอดเอาไว้แน่นทีเดียวตีเข่าขวาลำตัวสามารถพยายามจะผลักให้ออกยังไม่หลุดนะครับสามารถพยายามจะผลักให้ออกนำพลตีเข่าขวาลำตัว สามารถโหนเชือก พลนะครับ พุ่งล้มลงยังไม่ล้มนะโกงอยู่ สามารถถีบซ้ายลำตัว สามารถอัพคัดขวา ถีบซ้ายลำตัว ยกที่3แล้วนะครับ สามารถโยนเข่าซ้ายลำตัว นำพลพยายามเดินเข้าหาสามารถโยนเข่าซ้าย สามารถถีบซ้ายนำพลจะหงายท้องลงไปทันที ลุกขึ้นมาใหม่ นำพลเย็บขวาแล้วโยนเข่าซ้ายลำตัว สามารถตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายลำตัว นำพลกอดได้แล้วถูกสามารถสะบัดหลุดนะครับนำพลเตะขา สามารถต่อยอัปเปอร์คัตขวาลำที่นั่นลำที่ปลายคาง นำพลเดินเข้าหาตลอด สามารถฟันศอก ถีบซ้ายที่ลำตัว สามารถโยนเข่าขวานำพลจับขาได้ไหลเลยนะครับตีเข่าขวาโยนเข้าไปที่ลำตัว ยกที่3นำพลโยนเข่าขวาสามารถตั้งรับอย่างเหนียวแน่นทีเดียว สามารถโยนเข่าขวาต่อยขวายังไม่ถึง สามารถโยนเข่าซ้าย นำพลถีบขวา สามารถเตะขวาลำตัว สามารถเอากัดขวา สามารถโยนเข่าขวา นำพลเข้าไปขวาคอตีเข่าซ้ายสองทีซ้อน สามารถต่อยขวาก้มหัวไป ยกที่3นะครับสามารถพยัคฆ์อรุณฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พาหุยุทธฝ่ายน้ำเงิน สามารถปกป้องเป็นพลวันนะครับ กันเข่าของนำพลนำพลจะไปขวาอย่างเดียวเลยถีบขวายังไม่ปอม สามารถโยนเข่าขวาลำตัวเอาเข่าขวากันไว้ นำพลเข้าไปจะกอดที่เข่ากอดไม่ได้นะครับสามารถเลี่ยงโดนออกมา เป็นการแก้ทางมวยอย่างเห็นเด่นชัดเลยนะครับ หมดยกที่3ยกที่4แล้วสามารถPayakaroon ฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พาหุยุทธฝ่ายน้ำเงินยกที่4เริ่มมาสักนิดหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นการถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีวันนี้บรรยากาศภายในสนามแน่นขนาดไปหมดก็คงจะทำลายประวัติการอีกครั้งนะครับศึกวันทรงชัยวันเกิดสนามวันนี้ นำพลเดินเข้าหาสามารถสวิงขวานำพลเตะขา นำพลเดินเข้าหานะครับยกที่4สามารถโยนเข่าขวาลำตัวแล้วผลักออกไป นำพลเดินเข้าหายับซ้ายแล้วเตะขวาพลาดไป คนดูเฮตึงทั้งสนามเลย วันนี้ไม่มีที่นั่งแล้วนะครับคนดูต้องปิดห้องขายตั๋ว เวลาประมาณทุ่มเศษๆเราต้องปิดห้องขายตั๋วนะครับนี่เป็นการถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี ศึกวันเกิดสนามศึกวันทรงชัยนัดวันเกิดสนามนะครับวันศุกร์ที่2ธันวาคมถ่ายทอดสดๆโดยช่อง9อสมท ยกที่4ระหว่างสามารถPayakaroon ฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุทธฝ่ายน้ำเงิน นำพลเดินเข้าหาทำอะไรไม่ถนัด สามารถโยนเข่าซ้ายนำพลเตะขวานำพลต่อยขวาเบาๆไม่ถนัดนัก นำพลยับซ้ายแล้วเตะขวาลำตัวสามารถจับขาไว้นำพลดิ้นหลุดออกไป นำพลเดินเข้าหา สามารถถีบซ้าย นำพลเก็บกันก็มาหมดยกที่ 4
หมดยกที่สี่
ขึ้นยกที่5ยกสุดท้ายแล้ว สามารถPayakaroon ฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุทธฝ่ายน้ำเงินมาโชว์ลูกลายกันเตะซ้ายเตะขวาก้านคอวันนี้รางวัลพิเศษจากบริษัทอันเตอร์ซินจำกัดยังมีเช่นเดิมนะครับ จระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย 10,000 บาทแต่ยิ่งไปกว่านั้น MCC ศูนย์กลางรถยนต์มหานครถนนสุโขทัย มอบรางวัลพิเศษให้กับผู้ชนะรับ 5,000 บาทใครก็ได้นะครับชนะน็อกเอา 5,000 บาทนำพลเตะขวาสามารถเตะซ้ายนำพลเตะขวาลำตัว นำพลถีบขวา ยกที่5ยกสุดท้ายแล้ว สามารถเตะขวา นำพลเย็บซ้ายแล้วเตะขวาติดที่เข่าถีบขวาลำตัวสามารถเตะขวา เป็นการโชว์ศิลปะมวยไทยของสามารถPayakaroon นะครับทัดมาลาอีกแล้ว นำพลเย็บขวาแล้วต่อยซ้ายเข้าที่หน้าสามารถเย็บซ้าย สามารถเตะก้านคอนะครับ นำพลแกจะเตะกราดเข้าเลยแต่ไม่หลุดไม่โดนนะครับแต่ตัดสินยังมอบนะครับเตะก้านคอ นำพลเตะขวานำพลเย็บซ้ายเข้าที่หน้าอก สามารถ วนออกมาทางซ้าย ถีบซ้ายยันไว้ที่หน้าท้อง นำพลเย็บซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายเข้าที่หน้า สามารถทำ ลูกหลอกนะครับนำพลต่อยซ้ายต่อยขวาแต่เย็บซ้ายเข้าที่หน้า ถูกสามารถโยนเข่าซ้ายที่ลำตัว นำพลกอดเอวไว้ ตีเข่าขวาไม่ถนัดนะครับกอดกันระยะประชันชิดกันเกินไปเป็นยกที่5แล้ว วันนี้บรรยากาศภายในสนามมวยเวทีลุมพินีแน่นขนาดทำลายประวัติการอีกครั้งหนึ่งนะครับศึกวันทรงชัยนัดวันเกิดสนามถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินี ต่างคนต่างประกบเข่าในกันกลางเวทีสามารถตีเข่าขวา ต่างคนต่างแย่งกันสอดในอยู่นะครับนำพลตีเข่าขวาไปกลองเชิดแล้ว ผู้ต่อไปจะเป็นการถ่ายทอดสดแรมโบ้นะครับกับหลังสวนพันยุทธภูมิติดตามชมนะครับท่านผู้ชมครับเป็นการถ่ายทอดสดๆนะครับ นำพลเดินเข้าหา เตะขวาลำตัว นำพลโยนเข่าขวา ต่างคนต่างมองหน้ากันแล้ว สามารถเย็บซ้ายเข้าที่หัว วันนี้ภายในสนามมวยลุมพินีนะครับ แน่นทั้ง4ด้านเลยทีเดียว สามารถถีบขวากันไว้ สามารถฟันศอกกลับนะครับ อาจจะโดนกาดนะครับไม่ถนัดนัก หมดยกที่5ยกสุดท้าย ชูมือให้ฝ่ายแดงนะครับ Samart Payakaroon ฝ่ายแดง